Test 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 โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โลทดสอบทดสอบเสียง ครับ วันนี้ก็ได้อาราธนาพระ หลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ นิยมนะครับ พิมพ์ขี้นม <laughs> พิมพ์นิยมครับผมเป็นพิมพ์นิยม พระองค์นี้ผ่านการล้างมาแล้วนะครับเจ้าของเดิมเขาบอกว่าล้างมาแล้วครับพี่น้อง ถ้าไม่ล้างก็จะดูเก่าเป็นธรรมชาติมากกว่านี้นะครับ อันนี้ขนาดล้างก็ดูยังดูเก่านะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ล้างหนักมือนะครับ เขาล้างเฉพาะคราบฝุ่นหรือว่าคราบ ที่ติดตามองค์พระนะครับฝุ่นละอองนะครับ ที่ติดตามองค์พระคราบเหงื่อคราบไคลนะครับพี่น้อง เป็นพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมบางคลานนะครับวัดบางคลานพิจิตร นะครับ ใบหน้าท่านโอ้ เก่านะครับ เก่าได้ใจ นี่ครับพิมพ์ทรงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านใดมีลักษณะแบบนี้ก็เจ็บนะครับ อย่าเพิ่งมาเชื่อผมนะครับ แต่ที่เนี่ยถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ ดู ข้างหลังท่านเห็นไหมครับดูเศียรข้างหลังท่านจะ เขาเรียกอะไรจะย่นไปทางด้านหลังนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เศียรบาทก็จริงแหละครับ แต่ ดู ด้านหลังท่านนะครับ จะย่นไป เกินแผ่นหลังไป ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากบรรดาผู้รู้นะครับเขาบอกว่า ให้รีบเก็บนะครับ ถ้าได้ลักษณะแบบพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ ให้รีบเก็บเลยนะครับผม พิมพ์บางคลานนะครับพิมพ์นิยมบางคลานนะครับสี่ชายพี่น้อง พิมพ์สี่ชาย บางท่านก็บอกว่าพิมพ์ห้าชายนะครับ ผมดูยังไงก็เป็นสี่ชายอยู่นะครับ บางท่านแต่มีเพื่อนท่านหนึ่งครับ บอกว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า เป็นห้าชายนะครับเป็นพิมพ์นิยมห้าชาย ผมดูยังไงก็เป็นสี่ชายอยู่นะครับ ทรงสวยงามธรรมชาติ พระองค์นี้จะหนักไปทาง โลหะผสม ทองแดงนะครับทองแดงหรือว่า ไปทางทองแดง ทองแดงและเงินนะครับผม นี่ตามที่สายตาผมดูนะครับ แต่ท่านจะคิดยังไงก็แล้วแต่ ท่านเห็น คลิปวิดีโอนี้ท่านคิดว่าเป็นหนักไปทางทองคำหรือว่าหนักไปทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมดูแล้วผมว่า ส่วนผสมของทองแดงแล้วก็ เงินนะครับมีเยอะพอสมควรนะครับผม นี่ครับ ดูใบหน้าของท่าน ดู ตานะครับ ตาของท่านจะลึกลงไปนะครับ ตาองค์พระลึกนะครับ ดูดั้งจมูก จมูกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จมูกแล้วก็ปากของท่านก็จะลึกนะครับ ลึกมากนะครับปากและ ตาของท่าน อยู่ใต้คอนะครับซอกคอก็จะลึกนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ แปะยิ้มนี่แหละครับ ดูไปดูไปดูมาคล้ายๆคนนะครับคล้ายๆคนนั่งยิ้ม <laughs> ดูเผินคล้ายๆกับพระสังกัจจายนะครับผม เนี่ยครับ ผมดูยังไงก็เป็นสีชายนะครับ พิมพ์ทรงสีชาย สมสีชายดูสังฆาติของท่านมาจดกับ มือข้างซ้ายนะครับว่าพระหัตถ์ข้างซ้ายท่านครับผม กล้องไม่ชัดพี่น้อง โอ้อยากจะเรียนสองกล้องทำยังไงถึงจะชัดเวลาถ่ายคลิปออกมา นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูหน้าแข้งของท่าน ดูกระแสโลหะครับกระแสโลหะจะมีคราบเขียวติดด้วยนะครับ จะมีคราบเขียวนะครับบางจุดจะเป็นคราบเขียวติดด้วย รอย กระแสโลหะหรือว่ารอยโลหะรอย มวลสารไม่ใช่มวลสารเรียกกระแสโลหะแหละครับจะไหลออกมานะครับเป็น ใต้ซอกแขนนะครับ ใต้ซอกมือท่านนะครับ ไหลแล้วใต้หน้าแข้งนะครับจะเป็น คราบไหลลงมาครับเป็นคล้ายๆกับ ลาวานี่แหละครับผมจินตนาการดูนะครับ เวลาช่างเขาเทหล่อนะครับ อันที่เป็นสังกะสีก็จะไป ผสมอีก จุดหนึ่งอันที่เป็นทองคำหรือว่าอันที่เป็น ทองแดงหรือว่าเงินก็จะไปอยู่อีกจุดหนึ่งครับ ดูแล้วจะไม่ประสานกันนะครับจะไม่ค่อยประสานกันนะครับผมแล้วแต่จะ มวลแล้วแต่โลหะนั้นจะเหลวหรือว่าจะแข็งมากเพียงใดนะครับอันนี้คือความคิดผมนะครับ โทนสีก็เลยจะไม่ เสมอกันไปนะครับจะมีสีน้ำตาลสีแดงสีเหลือง หรือว่า สีน้ำตาลสี บางจุดก็จะเป็นออกสีแดงแดงอมน้ำตาลหน่อยนะครับ หรือว่าออกอมเหลืองนิดๆนะครับ ว่าขึ้นอยู่กับ โลหะที่เทผสมนะครับที่ช่างเขาเทผสม นี่ด้านข้างนะครับ ไม่มีตะเข็บนะครับ พิมพ์นิยมสมากครับไม่เคยเห็นนะครับมีตะเข็บ เพราะว่าอันนี้เทหล่อครับไม่เหมือนกับพิมพ์ ขี้ตานะครับอันนั้นเป็นเบ้าประกบนะครับผม เบ้าประกบ เป็นประกบพิมพ์นะครับ อันนี้เทหล่อเป็น รอบเดียวนะครับจะไม่มีตะเข็บข้าง รอยตะไบ ใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะไม่หยาบนะครับไม่หยาบเท่าไหร่ครับแต่เส้นตะไบจะเป็น เส้นใหญ่ๆหน่อยนะครับเส้นใหญ่หน่อย เส้นใหญ่หน่อย เห็นไหมครับตามหลุม ตามร่องนะครับผม ตามร่องที่ โลหะไหลผสมนะครับ ที่ตรงไหนที่เป็นรอยลึกๆนะครับก็ยังหลงเหลือเห็นความเป็นธรรมชาตินะครับ ยังหลงเหลือเห็นความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับผม ตรงไหนที่เราจับมือบ่อยครับมันก็จะเป็นรอยสึกธรรมดา นะครับ สวยงามครับองค์นี้ครับ สวยงามมาก ดูครับดูเนื้อเกินนะครับที่ตอนเทหล่อนะครับตอนช่างเอาเทหล่อ เนื้อเกินยังเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นคล้ายๆกับเราตีพับนะครับ คล้ายๆกับเอาค้อนตีพับกลับขึ้นมานะครับเหมือนเดิมนะครับนี่คือเกิดจาก ช่างที่เขาแกะพิมพ์นะครับแกะพิมพ์ออกมา เป็นธรรมชาติดีจัง องค์นี้ผมได้มาจากเชียงใหม่นะครับ ได้จาก พี่ท่านหนึ่งนะครับ เช่าหาบูชากับพี่ท่านนั้นมาครับได้มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ดูด้านหลังครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ โทนสีของ โลหะนะครับจะไม่เสมอกันจะไม่เป็นสีเดียวกัน สีบางจุดก็จะเป็นออกสีน้ำตาลบางจุดก็จะเป็นออกสีเทาอมดำนิดๆนะครับ เกิดจากโลหะผสมแหละครับ เพราะว่าโลหะผสมเราจะมาชั่งมาตวงไม่ได้นะครับผมเพราะว่าแล้วแต่พิธีนะครับ <laughs> แล้วแต่ ตอนทำพิธีนะครับว่า ช่างหรือว่า พระท่านจะผสมอะไรเข้าไปมั่งนะครับ หนักมันกะไม่ได้ตวงไม่ได้เหมือนกับ สิ่งของที่ตวงได้นะครับไม่เหมือนกับนี้นะครับ แล้วแต่ช่างหรือว่าแล้วแต่ ทาง วัดนะครับหรือว่าทางพระท่านจะผสมอะไรเข้าไปนะครับก็เลยประมาณไม่ได้ว่า จะหนักไปทางไหนนะครับพี่น้อง แต่ดูงี้ก็รู้ว่าเป็นธรรมชาติครับ เก่านะครับพี่น้อง แต่เจ้าของเดิมเขามาล้างครับล้างก็ไม่ได้ล้างหนักนะครับ ล้างเบาๆนะครับเอา ค่อยๆเอาสำลีเช็ด ตามซอกตามมุมออกเช็ดเบาๆเช็ดคราบไคลคราบขี้ฝุ่นออกธรรมดาครับผม ยังหลงเหลือความเป็นธรรมชาติเยอะนะครับยังมีอยู่นะครับ ผมชอบ ฐานใต้ฐานท่านนะครับ ถ้าจะว่าตูดพระ <laughs> ทุกคนพระตูดพระผมว่าไม่เหมาะสมหรอกครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ต้องว่าใต้ฐานนะครับ เพราะเราถือนะครับถือมาก ถ้าศรัทธานะครับทั้งถือทั้งศรัทธาแหละ นะครับตรงนี้จะเป็นตะเข็บนะครับ เป็นคล้ายๆกับเนื้อเกินนะครับผม เกิดจากการ หลอมนะครับเทหลอมแหละ ธรรมดาครับของการ เทนะครับ เพราะว่าเอาแน่นอนมาได้นะครับ จะให้พิมพ์ทรงเป๊ะเหมือนกันทุกองค์ไม่ได้หรอกครับ ไม่ใช่เครื่องปั๊มนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเทนะครับ เท ร้อนๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่า กระแสโลหะจะไปทางไหนบ้างนะครับ ตามที่จริงก็ไหลไป ตามหุ่นนั่นแหละ ตามพิมพ์แหละครับ แต่ความร้อนนะครับ มันไม่แน่นอนนะครับผม แล้วแต่โลหะที่เราเทลงไปจะ มีลักษณะเหลวหรือว่า บางโลหะ บางมวลสารนะครับ บางโลหะก็ จะเป็น ทองคำมีส่วนผสมทองคำบางองค์ก็จะมีส่วนผสมของเงินแร่เหล็กน้ำพีหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผม จะให้พิมพ์ทรงเป๊ะเหมือนกันทุกองค์ ผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับ อันนี้คือความคิดผมนะครับพี่น้อง สวยงามนะครับ ดูไปดูมาคล้ายๆกับเด็กนะครับ นั่งอมยิ้มนะครับ สวยงามมากองค์นี้ครับ สวยงามครับ องค์นี้ผมเก็บมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อันนี้บอกตรงเลยท่านใดสนใจ ผมพอมีอยู่ประมาณ เกือบ10องค์นะครับ พระยุคพระรุ่นนี้นะครับ ผม พระขนาดนี้นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ บางคลาน ผมมีอยู่ประมาณเกือบ10องค์ครับพี่น้อง พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ผมก็ติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับ หรือว่าติดต่อมาทางเบอร์โทรก็ได้นะครับผม อยากได้เช่าหาบูชาก็จะแบ่งให้นะครับ ครับผมสุดท้ายก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม สุดท้ายก็ขอให้ โชคดีมีสุขทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ